อตอนนี้เส้นทางเขามาหาบอนสถานีรถไฟก็ถือว่าก่อสาร้างสําเร็จปูคอนกรีตสําเร็จแล้วยังแต่เวียกงานตกแตง่งให้มันมีความสวยงามมีหอดตอนกลางวงเวียนตอนนี้ฮอกโกกำลังจะเข้ามาที่บอนสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองอัปเดตทานพระสุ่มเบึงจักเด็กจักหน่อยก่อนก่อนที่ฮาจะไปตามเบงการบางล่างรถไฟว่าหอดปัจจุบันนี้ วางล่าง่อนไซเดลอย่าลืมเบิ่งให้จบคลิปเดอคลิปนี้จะพาทานผู้ชมไปเทิมไซเทิงกันรถไฟเล่าไทายแฮงที่สองสถานีบาทคำสวาดถือว่ามากามีการก่อสร้างมาหอดปัจจุบันนี้ตาม70%ตามที่เ้าได้แจ้งก่อนหนะน้านี้ถือว่ามีความเป็นจริงคือหนาตามที่ข้าวๆได้บอกไปนะก่อนหน้านี้ เจ้าที่เฮาอยู่ในปัจจุบันนี้มมนอยู่ที่ส่วนหลังของสถานีรถไฟเป็นส่วนเบื้องลังแต่ส่วนเบื้องหนาเดี๋ยวเขาจะไปแซลลส่วนเบื้องหนาหลังจากทีว่าเขามาเข็ดหนี่ก่อนเอาภาพจุดๆุด่นี้ท่านผส้มในเบื่องบลิกมาหน่อยก่อนนี่ตามเขาเบิ่งตัวจริงนีถือว่าเวียกงานสําหรับโครงหลังคาเร็กกเมนมีการมุ่งไปที่เห็บหอยอย่างแต่ บนส่วนระเบียงออกมาและตอนนี้แม่นมีการกอร่อทั้งเบื้องในถือว่าเป็นเบียดตบแต่งในส่วนภายในกาถือว่า70%ได้ในตอนนี้นับตั้งแต่สถานีจนหอดการว่างล่างส่วนว่างล่างนี่เข้าบ่แเน่ใจว่าหอดจุดไดเดียเข้าไปเบิ่นนํกากันท่าผสมไปให้มันทึงที่สุดเลย เดี๋ยวตอนนี้ฮขกก็กําลังจะมุงนะ่งหน้าไปทางเบื้องหน้าของสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่2มาหอดจุดเขียนนีฮอกกจะมาเจอกับวงเวียนวงเวียนส่วนเบื้องหลังก่อนจะมุงนะ่งหน้าไปทางต่อหน้าวสันซาไปทางเบื้องหน้าของโครงการก่อสร้างนี่เป็น้องวงเวียนถือว่าการออกแบบดีไซน์นี่ถือว่าขักหลายสาหรับสถานีจุดแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันถือว่าเป็นสถานีเดมาตรทานส้ากลอีกแห่งหนึ่งอยู่ทีนะครวิงจันทร์ ถือว่าเป็นการวางจางระบบระเบียบเอาตอนนี้ฮ่าก็กําลังจะมาหอดส่วนเบื้องนาแล้วฮ่าก็จะเอาภาบรรยากาศโดยร่วมยุจยุดเขียนก่อสร้างทั้งเรื่องนาทัพพส้มนี้เป็งโดยเฉพาะเป็นการวางร่างรถไฟถือว่ายุจยุดเขียนนี้เป็นแน่วเส้นทางขอนขางว่ามีายเส้นทางรถไฟจทานผู้มตอนนี้ฮาก็จะพามาอัปเดตเกี่ยวกับการก่อสร้างโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟลาวไทยแห่งที่สอง และกาอยูนจุดเขตนี่แมนยู่ทีจุดเขตบาดคําสวัสด์ซึ่งวายุทั้งหลังของข้าพเจา้านี่แมนเป็นโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟเล่าไทยแห่งที่2อ,อีกตามแร่งข้อมูลข่าวข้าว,าวมาหอดในปัจจุบันนี้แมนมีการก่อสร้างถึงดสถึง70%แหละส่วนเวียกส่วนที่เหลือภายในก็คือมิตรการตกแตง่งเท่านั้นท่านผู้ชมโอเคเฮาสิเก็บเอาาบรรยากาศด้วยห้ยาายท่านผู้สมไน้เบิ่งอยู่ในจุดเขตนี้น้อยหนึ่งก่อนที่เฮาจะไปตามห้อยเส้นทางรถไฟเล่าไทยแห่งที่2บา น,น,น,นับตั้งแต่จุดเขียสถานีแห่งนี้จนหอดเขียบ้านคําสวัสดใ์ในปัจจุบันนี้แมนเพิ่นมีการวางล่างหอดไซแล้ว่านผสมเอาเส้นเลยโครงการก่อสร้สางทางรถไฟลาวไทยในยะที่2ตอนที่2หรือว่าลาวไทยเรลเวย์คอนสตรัคชั่นโปรเจกต์เฟสทูเซ็กชั่นทูซือโครงการแมนโครงการก่อสร้สางทางรถไฟลาวไทยในยะที่2ตอนที่2 แล้วก็เจ้าของโครงการนี้แมนกลมทางรถไฟกระทรวงโยธาธิการและขนส่งสนับสนุนเงินกู้โดยองค์การนีด้าแห่งประเทศไทยบริษัทที่ปรึกษาบริษัท AEC ที่ปรึกษาบริษัทก่อสร้างแมนบริษัทเสริมสงวนก่อสร้างจำกัดมูลค่าสัญญาก่อสร้างแมน8หอย41ล้าน9ก46พันบาทมูลค่าจ้างที่ปรึกษาแมน48ล้าน 1, 1 7 5 0 0 0บาพันบาทได้เการก่อสร้สางสัเจ็ดเดือนมือเริ่มต้นแต่วันที่1เดือน10ปี2019และการมือสำเร็จแม่นวันที่31เดือน12ปี2 0งพเจ้าอันนั้นแม่นเป็นได้เาการก่อสร้สางของเพลินนับแต่มือเริ่มต้นคือวันที่1เดือน10 20, 2 0 1 9แต่ว่ามือสำเร็จแทนกับแม่นวันที่31เดือน12ปี2 0ง1 ก็คือถ่ายปี2000ันสาเอดคือถ่ายปีนี้ท่านผู้ชมอาเดี๋ยวสีซูมเข้าไปทางในให้ท่านผู้ชมในเบืองตอนนี้มันเข้าเจโกกำลัง่อสางกันอยู่เพราะมาส่วงนี่มันถือส่วงตอนประมาณ10โมงฮะส,สิบเอ็ดโมงตอนเช้านี่ถือว่าเข้าเจโก,กสางกันอยู่เด้อแต่ว่าในปัจจุบันนี้ไอ้นองก,กรรมกส่วนใหญ่เป็นเห็ดอยู่ทางภายในเพราะว่า เป็นส่วนที่กําลังมีการตบแตง่งที่ว่าโครงการก่อสร้างมหอดปัจจุบันนี้ก็แม่นได้70%แล้วนี่ที่ว่าวางล่างแต่ละจุดถือว่าหอดึงมีแต่เบียกขันตอนต่อ,ตอไปโยกีดภายนอกก็มีแต่เบียกงานการตบแตงยังแหละหลายอย่าง,ละละางแต่ว่าได้ถ่ายปีนี้ปี2021คงจะขี่กันแน่นอนหาโควิดมันหายไปวังว่า าซแดนโดยเฉพาะแมนคัวมิตรภาพเล่าไทยแห่งที่หนึ่งถาาว่ามีการเปิดก็เจด้ขีรถไฟสเสซนซายนี่แหละไปหอดแต่วิงจันไปหาน้องค่ายดอว,ว่าแต่น้องค่ายมาหาวียงจันและเมื่อปัจจุบันนี้ถ้าว่าแจประเทศไทยโดยเฉพาะน้องค่ายมาหาวิยงจันก็ถือว่าเกือบว่าเขามาหอดตัวเมืองนครหลวงวิยงจันเลยอันนี้เขาคอยขี่ไปเบิงพิน วางรางรถไฟหอดไสแล้วตอนนี้ตอนนี้เขาก็จะไปเบิงตามห้อยเส้นทางรถไฟลาวไทยว่าเพิ่นมีการวางรางกันหอดไซละตอนที่เขา้าคีอยู่ตอนนี้มันออกจากสถานีานี้สถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองมุงนาไปทางฐานะแรงแต่ว่าเขากะสิลองไปเบิงว่าสิหอดจุดใดแท่ยิงตามเส้นทางเลอแต่ว่าฐา่าเส้นทางไปไหนก็จะไปเลย แต่ว่าเส้นทางไปบอไรเขาก็จะหอดจุดเขตนั่นแต่ตามเบื้องนี้ก็มีการวางล่างกันคือจะได้ร้ายน่แหละนี่จุดเขตนี้เพื่อนก็นมีการจงบอนสองทางให้รถบรรทุกแลนแต่ว่าแน่นอนถาไปหอดบอนจุดแคบก็คือบอลล่างเดียวนี่เขาก็จะเบื้องน้ำกันตัวจริงว่าจะมีเส้นทางไปไหนบอเพราะว่าอน,นาเขาจะแลนอยู่ตามขอบทางนีง่คือสิบอได้เขาต้องด้ อยู่ตามขอบเส้นทางจังคอยจะขี่ไปได้อันนี้คือเป็นจุดที่ว่าจะเข้าไปหอดไก่สถานีก็เข้าสังเกตเห็นจะมีห้อยต่อสังเกตจะเห็นเส้นทางขอนขาง,งก่วงแล้วก็มีมีหลเส้นทางรถไฟเพราะว่าเป็นเส้นทางที่จะต้องได้ไปกลับได้โดยเฉพาะเป็นยุทจุดสถานีนี่ ถือว่าในปี2 0 2 1ถ่ายปีฮอกก็จะเห็นในเึงการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเมนผลสำเร็จของโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟไม่ว่าจะเป็นเล่าไทยเองหรือว่าเล่าจีนจะสี่เป็นมีแผนจะเปิดในไทยถือว่าในเดือนธันวาโดยเฉพาะเมนรถไฟเล่าจีนเมนแผนจะเปิดในวันาสตร์ที่2ธันวาแต่ฮากกอมาเบิงน้ำกันตัวจริงว่าผนจะเปิดทันบอ่อ เพราะว่ามันก็มีหลายปัจจัยเหตุให้ลาซาโดยเฉพาะเม่โควิดนี่แหละเป็นตัวการที่เหตุให้โครงการค่อนข้างซาแต่ว่าตามการที่เข้าในเบิงข่าวตัวจริงโดยเฉพาะเป็นผู้นวยการใหญ่ของบริษัทรถไฟเหล่าจีนเพิ่นก็เปิดเผยว่าจะพยายามก่อสร้างเห้สำเร็จตามเป้าหมายโดยเฉพาะเม่สถานีรถไฟเหล่าจีน จุดทีเมืองไซ่านี่นั่นก็ถือว่าคุณเคียวตอนนี้ก็หอด70%คือกันกันกบรถไฟลาวไทยอาอถาส่เฮ้ากับซินกิกีแต่อยู่แถวทั้งร่มเลแต่ครับว่าเฮาก็จะสามารถเห็นได้ถึงเป็นคู่หรือว่าคู่ทางของ สิทางรถไฟ,ถไฟไนี่เขาก็จะไปแบบนี้แหละเพราะว่ามันขึ้นทึงมาได้สินทางกับคนค้างอยา่างเน้นะเพราะว่ามันฝนตกลงมันกระเดือเห็นให้สินทางเปื้อนนี่ยจุดเขียนก็มีทอที่ว่าคนค้างน้อยทอยุจุดนี่ก็สแสดงว่าน,น้ำมัน่บหไ่ ก็ทื่อเลยว่ามีการว่างล่างกันไกลเติบอันนี้ี่กระทือว่ามีการว่างล่างกันในไกลเติบม,มันเป็นคู่ตัวนี้เป็นคู่สําหรับพวกรถบรรทุก,ขเ,กเขาจะแก่เครื่องอุปกรณ์เขาในโครงการก่อสร้างนี่แต่แต่ว่าส่วนล่างรถไฟเป็นอยู่เบื้องสายมือเฮาอ เขาเห็นได้แต่เป็นสั้นคู่คือว่าเขาขี่บอสมารถที่จะคีรถเขาไปไกลเห็นได้อันนี้แม่เขาขี่รถจักรกันยังบางบนกันยากบางบนกับพ่อไปได้คือแบบนี้พอฝนตกเนี่ยมันเหตุให้เปื้อนมันเทือกันเจือกแต่เขากระล้องไปทาการทะเบอส้ม่าเขาสิไปหอดจุดใดกันแท้หอดจุดใดก็เอาจุดนั้นเพราะว่าอีกตามเส้นทางพระวัติตัวนี้มันบวมเนเส้นทางที่จะให้รถแลนเป็นเป็นเส้นทางที่ประกอบให้ในการก่อสร้างรถค้น่งรถบรรทุกเครื่อง อาการก็เป็นคมคืมๆอยู่อ้วันมันสิตกน้ำเขาอีกตอนไดนฝนนีกอนะจาถ้างมืส้มกองมันกิดสีเป็นตักๆตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเขาเดี๋ยวเบิ่งเสียงทางทางมันอยากมืนสนั่นก็เลยสีโมเดห็นผ่ามุมสูงมุมกว้างขึ้นไปเน่ก็เอาแบบนี้แหละตามมีตามเกิดมันยามฝนมันหยานถนนเจือกถนนมืน ที่ไดยกลุ่มเบิ่งงสิททางเป็นการส่วนใหญ่แต่ว่าเขาก็สร้างมาที่ในยูทึงข,าง,ขา,ววา,งางบทเข้าเจ้าวางรางรถไฟเอ๊าเอาะ่า,าตรงย่านดูบ่ตตรงย่าน จะอาอบมาออกจากจุดกอสร้างสถานีมาในก็นถทือว่าไก่เติบท่านผู้ชมก็เห็นว่ามีงคงมีการว่างล่างกันอยู่ก็คือเบอบโบซาม,มารถที่จะขี่รถอันนี้ไปเขาเอารถจักรมาได้หนี่เบาบสาม,มารถทีว่าจะขี่รถมากไก่เขตเจ้าสินะบบได้เขา้องไป่ขี่เวียนออกมาทางนั้นสนั่น,นก,ก็เลย เห็ดในห้าบัวเห็นบนพื้นว่างล่างกระสีโรคทาย้ฮัปส้มได้เห็นบางจุดบางยานไปนี่คือมาได้ใกล้เติบไปแลวนี่ฝนตกฝนตกตอนนี้ล่างว่านท่านถือใส่งานมันจะเป็นขื่นสนิมเป็นขีเมียงเอาโอเคเดี๋ยวห้องสีลุยกันต่อไปต่อว่าหอดไสกันแถอะ พี่จิงสี่เราเห็นเมนว่าเป็นข้องบนรถบรรทุกนะักข้าเจะใส่งานเราก็ต่อในเที่ยวแบบซัมนี่แต่ว่าจะขี่บนไกลๆกลแทนบันบ่ยได้เนาะทุกทุกท่าน,าน,นอโอเคี่แต่วาเราอ่าจะไปกันต่อว,ว่าเรามีความสามาเป็นหักในแท้เกี่ยวกับการวางล่างนี่นเป็นหัวใ้แท้ เห็นบ่อเบิงเสียงทางนี่แบบนี้เดี๋ยวจังคอยเดี๋ยวกลัเบิงนาดินตลอดฝนตกะมันเปื้อนมันเจือกถ้าจังได้กะรสวยปิดมันังใจให้เดนอร์สำหรับผู้ที่ผ่ทันิทกดซับสไคร้สวยกดสวยกดซับสไคร้ให้เดนอร์สิพาไปทุกบ่อทุกทีวันได้มีการก่อสร้างบันนี้มีบัท่องเที่ยวสิพาไปเห็นแหละบันจะเป็นคนประเทศใดก็แล้วแต่ที่เขาาเบิงล่าสวยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดเซตุกดซับสไคร้เดอ ก่อนนีน้นี่ยามฟนเนี่ยเขากไปใช้กันยากโควิดพร้อมสนันกันลยได้ไปบางจุดบางบอนบางมือแต่ว่าบางมือมือไดที่บอได้ไปกัสิบอกข่าวบอกข้าวให้ท่านผู้ชมเลยครับผู้อัปเดต ตอนนี้เขาไปซื้อตามสินทางรถไฟบบได้เขาก็ตตองไลยไปตามจำนวนหุนทางสินทางที่เิ่นมีการถดเทไว้ขางๆของสินทางรถไฟเขาก็าจะไปไดนแบบนี้แหละท่านผู้สมบันน้ทีวราหัดชุดไหนที่มันไปบพไท้เขากา็จะยุดจุดเขตนนั้นเจ้านี้คือซองของิโนเชแนลที่ว่าจะเห็ุลักษณะแบบนอกจากที่ว่า คลายคือมีเขาข้าว,าวหรือว่ามีทฤษฎีอยังแล้วอาโอจะลงพืินทีตัวจริงไปเบิ่งนํำกันจริงบ่เป็นการดักโษณาแบบเว้าแบบยังไหมันโอเวอร์เกินไปเขาจะเห็นตามความเป็นจริงเขาจะบอเว้าในลักษณะแบบวอกเกินขอบเขีดประมาณทาําประโ่วนอกแนอะไรไปเบิ่งตัวจริงนำกานกดดันกับส่วนที่ว่าจะเป็นอะไรให้ใรทำเป็นส่วเบิร์กเาตามคลิปตัวจริง ด้วยสาะการส้างซื้อพัฒนาอยู่เมืองเราในปัจจุบันนี้เหม็นเพลน,นแท้ทำจริงบ่แมนว่านี่จะแต่เป็นโครงการคล้ายฟันคือบางคนเราก็แล้วแต่เพิ่นเพวมาเพิ่นโมนเห็นแต่ว่าผู้ที่เขาเห็นตัวจริงเข้าก็อฮับผู้ใดถึงการส้างซื้อแต่ว่าเรื่องไหวเรื่องสาเป็นก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยหลายอย่างคือส่วนนี้ก็เป็นส่วนโควิดเขาจะเอาตายตัวไรบ่ได้ก็ได้เอาตัวเป็นคนาเป็นจริง อีกเทือนึงท่านผู้สมที่เห็นอยู่นี่บบเมนเป็นถนนหนทางลักของเส้นทางเดื้ออันนี้แมนเป็นเป็น,ปน,ปนแล้วทางของรถไฟลาวไทยแห่งที่สองเพราะว่ายุดเขตอีแมนมีการบุกเบิกเนื้อที่ไม่เกอบว่าเป็นส่วนใหญ่ผ่านให้ผ่านหน้าผ่านบานผ่านเฮือนของพอแมนประชาชนแน่แนอนหละเพราะวิามีการามีการใส่ขึ้นหรือว่ามีการยังสําระขึ้นให้ผู้ที่ถือโครงการ เนเห็ดเป็นเส้นทางบนข้นทรงของรถบรรทุกไฮไลตไวร์แลนด์ว่าเป็นเส้นทางลักปัสัซชาคือจุดที่เทาเห็นขาไปังสีหนึ่งเป็นเหตุโซ่ข้าวให้ค้คนไปแต่ละบานไปเชื่อมตห้ากันโากาสสีพยาคฆไปเรื่อยๆทั้งกระสม้มจนกว่วบูมี่เส้นทางไปโตเข้ากว่าจะจุดยุดยุด,ยดเขียนนั่นแหละนี่คือจังสีเท่ากับไปตามห้อย ขอบใจสำหรับกำลังใจขอบใจในการคอมเมนต์ดิคุณฮาวาจามวนให้เกียรต์สงกัแนในกันัน,นั้นคือความสุขนี่คือความสุขที่แท้จริงกระสิเป็นอิรุคคุกคักประมาณนะั้นะ ที่ว่าผ่านทงไ้ทงหน้าถ้าสางแล้วแน่นอนเนี่ยก็คงคงจะงามกว่านี้เพราะว่าตอนนี้มันกำลังในยะอยู่ในยาระวังครงการก่อสร้างเอามาเบิ่งน้ำกันว่าถ่ายปี2021คือเดือน12เดือนท่านว่าป็นจะมีการเปิดจาปไปทางการอรีกบสำหรับสายเส้นทางรถไฟลาวไทยแห่งที่2จากฐานะแดงพอดขีบัตรําสวรา เพื่อเป็นช็้นข้างรนะย่ที่2ตอนที่2มีความไก่ตัวเมืองหลายคือว่าการว่างล่างเป็นส่วนใหญ่คือวานละหลายกิโลเมตรนาจะขาดว่านาจะสำเร็จแต่กันยังแต่บางเหลี่ยงงาน ทือว่ามีการออกแบบค่อน้างว่าพักจุดเกื่อแล้วดนต้นนี้ป่าพอ่อนี่ใส่บ้างทอนำอยู่นี่ฟ้าทอหญ่โอเคที่ว่าเป็นการวางพังอนขางว่าดีหลายสำหรับโครงการนี้อันนี้ที่ว่าเข้ามหออยู่จุดเส้นทางถนนที่เขาเห็นอยู่นี่มันจะเป็นเส้นทางแล้วลอยต่อเส้นทางขามไปได้นีนระวางเส้นทางตัดไม่จาก จากถนนซีหอยอาซิป,ปีเพื่อจะไปทางดอนนกขุมเทาก็บมะพา่้าวยู่จุดเขตนี่นี่อันนี้เบื้องนี้จะเขาไปทางดอนนกขุมคือมาเส้นทางเพ็่นกอมามัดมาเส้นทางรถไฟก็มาพา่าาอยู่จุดเขตยนี่ จ้าทับมส้มการวางล่างรถไฟนี่ถือว่าหลายกิโลเมตรเติบแลวนี่นะน่าจะสำเร็จเทแล้บจบ่จังนี่พว่าเข้าเขาไปต่อบ่ได้บ่มีบอรลรถไปนะแล้วเขาเขาปรหอดอยู่ทางนี้ทางทางทางถนนตัดไม่เลนคือแล้วที่เขาเห็นอยู่ตอนนี้แลวตอนต่อไปเข้าบ่มีแล้ลวรถจักไป เคืนเอาดินเอาหินมาทมไว้เขาเข้าไปต่อไปทางไหนหมเดเลยแต่ว่าแน่นอนแหละนี่นะการร่างๆนี่แต่นีไปหาบอนสถานี่ทา,นาทนน่าแรงแทนกับบัวเอกไก่ได้นี่พอพอ่อทะเลกิโลเมตรกับเบนฮอดแบบน้าจ้าปูสับเด็ดอะไระเกี่ยวกับทางรถไฟนี่นะของราวไทยแฮนดที่สองนี่อันนี้จะเป็นเส้นทางใหไงเพื่นกัปลาไว้ยัง่างมัธยปู่เขียนนี่เพราะว่ามีการก่อสร้างนี่ถ้ามีการก่อสร้างน่ะแน่นอนแหละเพื่อนก่อก่อโจ๊ะไปก่อนตั้งจากที่ว่า โครงการเส้นทางพวกนี้แล้วเบิดจังกอมีการดําเนินต่ออะไรนี่ล่ะคือควาวคืบหนาอยู่ทีโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟลาวไทยแห่งที่สองนอคมีแต่ความเจริญเข้ามาสู่ประเทศทั้งประเทศบาดกลายเงินเคียงหลือับประเทศล่าเองสุดยอดจากอาราตอนนี้เขากับยู่ทีเส้นทางรถไฟลาวไทยแห่งที่สองซึ่งมุงนะ่งหน้าออกจากท่านาแรง ไปทางคํำสวาดกับแมนจุดบอนเพิ่นโกสางเส้นทางรถไฟเล่าไทยแห่งที่สองเลยกับมีสถานีรถไฟเล่าไทยแห่งที่สองก็ถที่ว่าเป็นจุดดีเป็นพิทีว่าอยากขามไปฝั่งไทยก็อสาม,มารถไปขึ้นอยู่ที่สถานีคํำสวาสดแห่งที่สองขันได้เพราะว่ามันไกลกับตัวเมืองไกลกับยานเขียเศรษฐกิจอีกแล้วก็จะมาหอดแถวทางฐานาแรงก่อนจะขามคลองไปทีน้องค่าย ก็ถือว่ามีความก่าวหนาเก่าวไกลในการก่อสร้างเส้นทางจุดแห่งนี้ก็เป็นอีกเส้นทางเลือกให้กับไปหลายคนสำหรับเป็นไพรทีมีความสนใจอยากนําใสเส้นทางรถไฟเล่าไทยแห่งนี้ก็สามารถนําใสใดราคาก็หนาจะบ่แพงคนสรงสินค้าโดยเฉพาะมาจากไทยขามพองมามาหอดลาากลับไปเก้าเขาไปสูทังบอนนะ่ะน่ะสถานีแห่งที่2เขตบ้านคําสวาดก็เขาไปตัวเมืองก็สบายสบายบาะผส้แม <laughs> แล้วตอนนี้บ่วา จะเป็นเส้นทางรถไฟลาาไทยเล้าจีนดือแม้แต่กระทางเลาาเวียดที่เพิ่นมีแพนจะก่อสร้างในอนาคตก็แมมนวา้วนแล้วแต่เป็นจุดดีให้กับประเทศศาสตร์ในการเหตุผืนทานโรงรางคมนาคมมีการขนส่งไปมาหาสูก,กันสะดวกสบายยิ่งขืนมีหลายสองทางเลือกก็ยังมีเกี่ยวกับเส้นทางด่วนในการวางแพนในการก่อสร้างของเพิ่นแน่นอนเส้นทางด่วนแห่งท่าอิฐก็คือนะครวิ่งจันทร์ ไปหอดาซแดนบอตินอันนั้นมันเป็นในโครงการของเล่าจีนในการจะสร้สางเส,ส้นทางด่วนแห่งนั้นและโดยเฉพาะมันเป็นการลุกขึ้นของอประเทศจ,จีนเพื่อนในการก่อสร้างเส้นทางด่วนแน่นอนการเฮ็ดเส้นทางด่วนก็ต้องดสใชใจเงินแต่ว่าเฮาก็ยังมีเส้นทางธรรมดาเพิ่นก็มีการปรับปรุงก่อสร้างกันอยู่ฉะนั้นอยาให้เข้าใจว่าในปัจจุบันนี้เส้นทางด่วนยูทีบานเฮามีเพียงแต่สายเดียวเท่านั้นคือเส้นทางด่วนเวียงจันทน์วังเวียงส่วนว่ายูที แขวงแจมสักอยู่ที่ปากเซอันนั้นเขาบริหองว่าทางด่วนเรืองทางผสมเพราะว่ามีคนหนึ่งเลยคอมเมนต์มาว่าเอออยู่ที่ปากเซอเส้นทางด่วนปากเซ่มีการเก็บเงิ่อนยังกันต่างๆก็เลยอยากอยากให้เข้าใจเลยว่าเส้นทางด่วนอยู่ที่ปากเซอเนมนยังบ่ทันมีเถิดเด้อแต่ว่าโครงการที่พันจธกรศางแต่ละคนวิ่งจันไปฮาร,ร์ปแขวงแจมสักปากเซอเนี่ยมันมีแล้วโครงการแต่ว่าบูฮูว่าพันธสางมือไรและเพือ่อนจะคอนเฟิร์มมือไร อันนั้นเขาก็ต้องรอถ่าติดตามต่อกันส่วนที่ว่าเส้นทางอยู่ที่ปากเซในการเก็บเงินอันนั้นเป็นเป็นเส้นทางธรรมดาแต่ว่า right มีบริษัทเพิ่นไหนมีการยกระดับเส้นทางมีการขยายเส้นทางออกให้มันก้วงแน่นอนขาเจ้าเป็นคนลงทุ่นขาเจ้าก็ต้องในเก็บคาผ่านทางเพื่อว่าจะเอาเป็นนอะไรก็คิดเอาอะไรเนาะว่าว่าเก็บเพื่อหยังเพิ่นลงทุนจังใจเพื่อก็ต้องในเก็บแต่ว่าก็ต้องด้ให้เขาเขาใจน้ากันขั้นว่ามีการ เก็บที่ถือลง่งบอกเลยว่าเนี่ยได้กันแล้วแต่การนาจะดีขึ้นกว่านี่ต้องมีทางออกแน่นอนนะคท่านผู้ชมอันนี้นะกะ็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ดีแต่ยิ่งไปกว่านั้นในถ่ายปี2 0 0 1นี่ก็แม่นว่าโครงการตามแผนโปรเจกต์ของเพิ่นจจให้มีการสางสำเร็จก็มีหลายสิ่งหลายอย่างหลายจุดหลายหม่องโครงการ ว่าจะเป็นโครงการลาวไทยบรโครงการเสินทางรถไฟลาวไทยลาวจีนอย่างสีนะก็ถือว่ามีแผนที่จะเปิดในไายดือนท่านว่าปี2 0งพนีิบเอ็ดนีเขาจะสวยในการสังสางพัฒนาลาวไทยลาวจีนลาวเวียดลาวไทยลาวจีนลาวเวียดเหงากนสิเดีกอดสาดอาเซียนตะวันซ้มเอาบทเพลงอีกหลังจากที่บรถาแต่งสมบูรณ์มีคนสุขอยู่ส่งเสริมกดแซรกดไลค์ให้แล้วเขาก็จะมาเหตุเป็นเพลงม้วนๆในตะวันซ้อมเนีเบื่ออย่าลืม ก่อนอื่นอย่าลืมเลือกขา่าเป็นกำลังใจให้เด้อโด,ย,ดยการกดไลค์เพจกหรือว่ากดฟลกดติดตามหรือว,ว่าจะกด subscribe ให้สอง y YouTube ของกินหน่อย channel ให้แน่ขอบใจได้หลายแต่ฮอกจะป้าเจอกันอีกในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีเยย